วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า บทที่ หก เรื่องเส้นขนาน วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องสมบัติของเส้นขนาน แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปทบทวนเรื่องของมุมทั้งสามประเภทกัน มุมทั้งสามประเภทที่นักเรียนได้เรียนไปแล้ว ได้แก่มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มุมภายในและมุมภายนอก มุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกค่ะเราไปดูทีละประเภทกันนะคะว่ามุมแต่ละอย่างนั้นมันต่างกันอย่างไรบ้าง และจะทบทวนความรู้ว่านักเรียนนั้นจำได้หรือไม่นะคะ อันดับหนึ่งนะคะ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดค่ะ เมื่อมีเส้นตรงสองเส้นนะคะ และมีเส้นตัดขวางผ่านทั้งสองเส้นนะคะ มันจะเกิดมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็คือมีเส้นตัดขวางอยู่ตรงกลางค่ะ แบ่งมุมออกเป็นสองฝั่งนะคะ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางข้างแรกก็มีมุมหนึ่ง มุมสอง มุมห้า และมุมหกค่ะการเขียนชื่อมุมนักเรียนจะต้องมีหมวกอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ ต่อไปมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเหมือนกัน แต่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมีมุมอะไรบ้าง มีมุมสี่ มุมสาม มุมแปด และมุมเจ็ดค่ะ และนี่ก็คือมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ต่อไปมุมภายในและมุมภายนอกนะคะ มุมภายในและมุมภายนอกนั้นดูได้จากเส้นตรงสองเส้นนี้ค่ะ มันจะเกิดมุมที่อยู่ด้านในเราเรียกว่ามุมภายในและข้างนอกสองฝั่งเรียกว่ามุมภายนอกค่ะ มุมภายในได้แก่มุมอะไรบ้าง มุมภายในได้แก่ มุมสอง มุมสาม มุมห้า และมุมแปดค่ะ มุมภายนอกมีมุมอะไรบ้าง มุมภายนอกมีมุมหนึ่ง มุมสี่ มุมหก และมุมเจ็ดค่ะ ประเภทสุดท้ายคือมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกค่ะ มุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอก วิธีการดูก็คือ มีเส้นตัดขวางอยู่ตรงนี้นะคะ มุมแย้งคือมุมที่ไม่อยู่ติดกันและไม่อยู่ข้างเดียวกันค่ะ อย่างเช่นอยากรู้ว่ามุมไหนเป็นมุมแย้งกับมุมสอง มุมนั้นจะต้องไม่อยู่ติดกับมุมสอง ไม่อยู่ข้างเดียวกับมุมสองนะคะ นั่นก็คือเหลือมุมแปดที่เป็นมุมแย้งภายในกับมุมสองค่ะ อีกหนึ่งคู่ที่เป็นมุมแย้งภายในนั่นก็คือมุมสาม กับมุมห้า เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งกันนะคะ ต่อไปมุมแย้งภายนอกมีมุมอะไรบ้าง เราก็เลือกระบายสีไปหนึ่งสีค่ะ สมมติเลือกมุมหนึ่งนะคะ มุมที่เป็นมุมแย้งกับมุมหนึ่งจะต้องไม่อยู่ติดกับมุมหนึ่ง ไม่อยู่ข้างเดียวกับมุมหนึ่ง เพราะฉะนั้นมุมหนึ่งก็จะเป็นมุมแย้งภายนอกกับมุมเจ็ดค่ะ มุมแย้งภายนอกอีกหนึ่งคู่ที่เหลือก็คือมุมสี่กับมุมหกค่ะ ทีนี้เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ มีคำถามทั้งหมดห้าข้อนะคะ มีรูปให้ดังนี้ค่ะ มีเส้นตรงสองเส้นและมีเส้นตัดขวาง เกิดมุมทั้งหมดแปดมุม เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะว่าแต่ละข้อถูกหรือผิดค่ะ ข้อที่หนึ่ง มุมหนึ่งกับมุมสี่เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มุมหนึ่งกับมุมสี่เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ถูกหรือไม่ให้เวลาคิด คำตอบก็คือผิดนะคะ เพราะว่ามุมหนึ่งกับมุมสี่ไม่ใช่มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง เพราะเส้นนี้ไม่ใช่เส้นตัดขวางค่ะ เส้นตัดขวางคือเส้นสีชมพูนี่นะคะ มุมหนึ่งกับมุมสี่จึงไม่ใช่มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ข้อที่สอง มุมหกกับมุมเจ็ดเป็นมุมภายนอก มุมหกกับมุมเจ็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ มุมหกกับมุมเจ็ดเป็นมุมภายนอกจริงไหม มีเส้นตรงสองเส้น อันนี้คือมุมภายใน ด้านนี้คือมุมภายนอก เพราะฉะนั้นมุมหกกับมุมเจ็ดเป็นมุมภายนอกถูกต้องค่ะ ข้อสาม มุมสอง มุมสาม มุมห้า และมุมแปดเป็นมุมภายใน มุมสอง มุมสาม มุมห้า และมุมแปด เป็นมุมภายใน เมื่อมีเส้นตรงสองเส้น ตรงนี้เรียกว่ามุมภายใน และข้างนอกสองข้างเรียกว่ามุมภายนอก มุมภายในมีมุมสอง มุมสาม มุมห้า มุมแปด ถูกต้องนะคะ ข้อสี่ มุมห้ากับมุมเจ็ดเป็นมุมแย้ง มุมห้าอยู่ตรงนี้ มุมเจ็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ เรามาเช็คยังไงดี อ่ะ สมมุติเราจะเช็คกับมุมห้า มุมห้าเป็นมุมแย้งกับมุมไหน มุมห้าเป็นมุมแย้งกับมุมสามนะคะ ดังนั้นข้อที่สี่จึงผิดค่ะ ข้อห้า มุมสี่กับมุมหกเป็นมุมแย้งภายใน มุมสี่กับมุมหกเป็นมุมแย้งภายในจริงหรือไม่ มุมสี่อยู่ตรงนี้ มุมหกอยู่ตรงนี้ค่ะ แค่ที่เราเห็นก็ดูรู้แล้วนะคะ ว่ามันไม่ได้อยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นผิดแน่นอน ฉะนั้นมุมสี่เป็นมุมแย้งกับมุมหก แต่เป็นมุมแย้งภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ห้าจึงผิดค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนมาดูสมบัติของเส้นขนานนะคะ กำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี และมีเส้นตรง อี เอฟ เป็นเส้นตัดขวาง สมบัติของเส้นขนานที่คุณครูจะพูดวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของขนาดของมุมนะคะ ขนาดของมุมนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาดูมุมแย้งภายในเท่านั้นค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านี้เราจะพูดถึงแค่มุมแย้งภายในนะคะ ส่วนมุมแย้งภายนอกเราจะไปเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าขนาดของมุมมันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราจะต้องใช้ไม้บรรทัดครึ่งวงกลมค่ะ ในการวัดขนาดของมุมนะคะ เราจะเริ่มวัดมุมหนึ่งก่อนค่ะ ว่ามีขนาดเท่าใดมุมหนึ่งตรงนี้ นั่นก็คือมีค่าเท่ากับห้าสิบหกองศา ต่อไปเราจะมาวัดขนาดของมุมสอง เลขศูนย์อยู่ข้างนอก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อไปมุมสามมีค่าประมาณ มุมสามอยู่ตรงนี้ค่ะ ศูนย์อยู่ด้านนอก มีค่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ต่อไปเราจะมาวัดขนาดของมุมสี่ ศูนย์อยู่ด้านในค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบห้า ประมาณ ห้าสิบหก ค่ะ เราก็จะได้ขนาดของมุมดังนี้นะคะ เมื่อกี้มุมหนึ่งของเราจะมีค่าประมาณ ห้าสิบหก องศา มุมสองมีค่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ องศา มุมสามมีค่า ห้าสิบหก องศา และมุมสี่มีค่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ องศาค่ะ เมื่อเราได้ขนาดของมุมแล้วเราจะพบว่า เมื่อเส้นตรงสองเส้นนั้นขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันนะคะ อันนี้คือสมบัติของเส้นขนานข้อแรกค่ะ เมื่อเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันค่ะ อย่างเช่น ห้าสิบหก องศาเท่ากับ ห้าสิบหก องศา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ องศาเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ องศาดังนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีสิ่งให้นักเรียนจำเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือ เมื่อเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน จากสมบัติของเส้นขนานที่บอกว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน ขนาดในที่นี้คือขนาดของมุมว่ามีกี่องศา ให้นักเรียนมาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ กำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี ดังนี้ค่ะ เส้นตรง เอ บี เส้นตรง ซี ดี ขนานกันนะคะ และมีเส้นตัดขวางคือเส้นตรง เอ็ม เอ็น ค่ะ เขากำหนดให้มุมนี้นะคะ มีขนาด เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ สิ่งที่ถามคือมุม ซี เอฟ อี มีขนาดเท่าใด แล้วมุม ซี เอฟ อี อยู่ตรงไหน คุณครูเคยสอนนักเรียนลากเส้นแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามุมไหนคือมุม ซี เอฟ อี ให้นักเรียนลากเส้นไปตามตัวอักษรทีละตัวค่ะ เริ่มที่ตัว C นะคะ ไปหาตัว F และไปหาตัว E ค่ะ C F E อยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้แล้ว เราก็จะรู้ว่ามุม ซี เอฟ อี นั้นคือมุมนี้ โจทย์ถามว่ามุม ซี เอฟ อี มีขนาดเท่าใด เราไม่จำเป็นต้องใช้ไม้บรรทัดครึ่งวงกลมวัดนะคะ เพราะเรารู้ว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน เราก็สามารถรู้ได้เลยว่ามุมนี้มีขนาดเท่าใด เพราะมุม ซี เอฟ อี นั้นเป็นมุมแย้งกับมุมที่มีขนาด เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยว่ามุม ซี เอฟ อี มีขนาด เจ็ดสิบห้า องศา ทีนี้มาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองโจทย์กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอช ไอ ค่ะ และกำหนดให้มุมนี้มีขนาด หนึ่งร้อยห้า องศา สิ่งที่โจทย์ถามคือ มุม อี ดี เอฟ มีขนาดเท่าใด เหมือนเดิมค่ะ อยากรู้ว่ามุม อี ดี เอฟ อยู่ตรงไหนเราลากจากตัวอักษรภาษาอังกฤษเรียงลำดับตัว E ไปหาตัว D ไปหาตัว F นะคะ E D F เราก็จะได้มุมที่มันอยู่ด้านในนะคะ จะรู้ได้ยังไงว่ามุมนี้มีขนาดเท่าใด เรารู้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องวัด เพราะว่าเขากำหนดให้มันขนานกัน และมุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยห้า องศา มันเป็นมุมแย้งกับมุม อี ดี เอฟ นะคะ เพราะฉะนั้นมุม อี ดี เอฟ ก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยห้า องศาเช่นกันค่ะ ต่อไปนักเรียนดูแบบฝึกหัดที่ หกจุดเก้า อยู่ในหน้า สี่สิบหก นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อค่ะ สอง หน้าเลยนะคะ มาดูทีละข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง เขาให้ตอบคำถามนะคะ ข้อหนึ่ง กำหนดให้เส้นตรง จี ไอ ขนานกับเส้นตรง เค เอ็ม ตามรูปเลยนะคะ เขาถามว่ามุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้ง ในชั้นป ห้า นี้ให้ตอบแค่มุมแย้งภายในเท่านั้นค่ะ มุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้ง ไม่มีตัวเลขมาให้เราดูนะคะว่าเป็นมุมเลขอะไร เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความสามารถในการอ่านมุมเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เริ่มที่มุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เลยนะคะ มุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องศา มีชื่อว่ามุม จี โอ คิว ค่ะ ก็คือลากเส้นตามนี้นะคะ มุม จี โอ คิว ต้องมีสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนตัวตรงกลางค่ะ จะได้อันนี้เป็นคู่กับมุมไหนนะคะ ก็คือคู่กับมุมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วมุมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมีชื่ออะไรนะคะ เราก็ใช้วิธีการเดิมค่ะ ลากก็คือให้ตัว Q อยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะได้ชื่อมุม โอ คิว เอ็ม ค่ะ ใส่หมวกตรงกลางค่ะ และมุมแย้งอีกหนึ่งคู่ก็คือมุมนี้นะคะ สีชมพู วิธีการหาชื่อมุมก็เหมือนเดิมค่ะ ลากเป็นสามเหลี่ยมให้มุมมันอยู่ตรงกลางค่ะ นี่ก็คือมุม ไอ โอ คิว อีกมุมหนึ่งก็คืออยู่ฝั่งตรงข้าม วิธีการหาชื่อมุมเหมือนเดิมค่ะ ลากแบบนี้นะคะ ก็จะได้มุม เค คิว โอ ได้แล้วค่ะ ก็จะได้มุมแย้งทั้งหมดสองคู่ เพราะว่าเราหาแค่มุมแย้งภายในนะคะ ข้อที่สองถามว่ามุม โอ คิว เอ็ม มีขนาดเท่าใด มุม โอ คิว เอ็ม อยู่ตรงไหน เราก็ไปลากที่ตัว O ตัว Q และตัว M แสดงว่าเขาถามหามุมนี้ค่ะ อาจจะใช้สีในการระบายนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าโจทย์ให้หามุมนี้ เด็กๆเห็นตัวเลขแล้วเด็กๆสามารถตอบได้เลย เพราะว่ามันเป็นมุมแย้งค่ะ แสดงว่ามุม โอ คิว เอ็ม ก็ต้องมีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องศาเช่นกันค่ะ เขียนตัวเลขลงไปในรูปด้วยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องศานะคะ กำหนดให้เส้นตรง เอช เจ ขนานกับเส้นตรง แอล เอ็น ค่ะ ดังภาพนี้เลย ข้อที่หนึ่งถามว่ามุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้ง ให้นักเรียนหาเหมือนเดิมนะคะ หาชื่อมุมเหมือนเดิมค่ะ วิธีการก็คือดูที่ตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ อาจจะใช้การเขียนมุมช่วยค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้รู้ว่ามุมที่มีขนาด แปดสิบห้า องศานั้นเป็นมุมแย้งกับมุมที่เรายังไม่รู้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เขียนชื่อมุมค่ะ มุม เอช พี อาร์ ค่ะ กับมุมที่มีชื่อว่า พี อาร์ เอ็น หรือ เอ็น อาร์ พี ก็ได้เช่นกันค่ะ เป็นมุมแย้งคู่ที่หนึ่ง ต่อไปมุมแย้งคู่ที่สองก็คืออยู่คนละฝั่งกัน มุม แอล อาร์ พี กับมุม เจ พี อาร์ ค่ะ ที่สอง โจทย์ถามว่ามุม เอ็น อาร์ พี มีขนาดเท่าใด มุม เอ็น อาร์ พี ตัว N อยู่ตรงนี้ค่ะ อาร์ พี แสดงว่าถามมุมนี้นะคะ มุม เอ็น อาร์ พี เป็นมุมแย้งกับมุม เอช พี อาร์ ค่ะ แสดงว่ามันก็ต้องมีขนาด แปดสิบห้า องศาเช่นกัน เขียนตัวเลขลงไปในรูปและเขียนตัวเลขไปในคำตอบข้อที่สองค่ะ ข้อที่สามกับข้อที่สี่ให้นักเรียนลงมือทำเองนะคะ ต่อไปคุณครูจะไปอธิบายหน้า สี่สิบเจ็ด ค่ะ มาดูข้อที่ห้าค่ะ กำหนดรูปให้นักเรียนดังนี้นะคะ และให้ตอบคำถาม สาม ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง มุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้ง ในรูปกำหนดมาให้มุม ยงท มีขนาด ห้าสิบ องศา แสดงว่ามุมนี้จะต้องเป็นมุมแย้งกับมุมนี้ค่ะ คุณครูจะระบายสี เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่ามันเป็นมุมแย้งกันนะคะ เราก็จะได้มุมแย้งคู่แรกค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อตามนี้นะคะ มุมยงทค่ะ เป็นมุมแย้งกับมุม ลบท ต่อไปอีกหนึ่งมุมที่เขากำหนดตัวเลขมาให้ก็คือมุมที่มีขนาด สามสิบ องศา มุมนี้มีชื่อว่ามุมทลบค่ะ มันก็ต้องเป็นมุมแย้งกับมุมที่อยู่คนละฝั่งกันนะคะ ก็คือมุมนี้ค่ะ มีชื่อว่ามุม งยทค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตอบคำถามข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองถามว่ามุมทบลมีขนาดเท่าใด แล้วมุมทบลอยู่ตรงไหนไม่ยากเลย ททหาร บอใบไม้ ลอลิง นั่นก็คือมุมสีเหลืองค่ะ มุมสีเหลืองเป็นมุมแย้งกับมุมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงมีขนาดเท่ากัน เราก็เขียนคำตอบไปเลยว่ามีขนาด ห้าสิบ องศา แล้วนักเรียนตอบลงไปเลยในข้อที่สอง ข้อที่สามทำเช่นเดียวกันค่ะ มุมทยงมีขนาดเท่าใด ทยง นี่ค่ะ แสดงว่าคือมุมนี้ มันก็จะเป็นมุมแย้งกับมุมที่มีขนาด สามสิบ องศานะคะ มันจึงมีขนาด สามสิบ องศาเท่ากันค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ถามสามข้อเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวข้อที่หนึ่งเว้นไว้ก่อน นักเรียนดูรูปนะคะ ถ้าจะให้ดีต้องแยกให้ออกนะคะ แล้วจะไม่งง ก็คือเหมือนมันมีเส้นตรงสองเส้น คือเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง จี เอช และให้เราอ่ะดูเส้นตัดขวางทีละเส้นค่ะ อันดับแรกอาจจะดูเส้นตรง อี เอฟ ก่อน แล้วอันดับสองก็มีเส้นตรงเหมือนเดิม แล้วไปดูที่เส้นตัดขวางเส้นตรง ซี ดี ค่ะ เรามาตอบคำถามข้อที่สองก่อน ข้อที่สองถามว่าเส้นตรง เอ ไอ เอ็ม มีขนาดเท่าใด เส้นตรง เอ ไอ เอ็ม อยู่ตรงไหน ก็คือตัว A ตัว I แล้วก็ตัว M ค่ะ แสดงว่าให้หามุมนี้นะคะ ถ้าเขาให้เราหามุมนี้ ซึ่งมันติดกับเส้นตัดขวางเส้นนี้ แสดงว่าเส้นแรกที่ให้เราดูคือเส้นตัดขวาง ซี ดี ค่ะ เส้นตรง ซี ดี เมื่อเราเห็นเส้นตัดขวางตรงนี้เราก็จะเห็นมุมแย้งค่ะ ง่ายไหมล่ะ มันก็จะตอบขนาดมุมเท่ากับมุมแย้งของมันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมุม เอ ไอ เอ็ม ก็จะมีขนาด หนึ่งร้อย องศาเท่ากับมุมนี้ค่ะ เราก็ไปตอบข้อที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือมุมแย้ง เอ ไอ เอ็ม กับมุม เอช เอ็ม ไอ นะคะ เป็นมุมแย้งกัน ต่อไปไปตอบคำถามข้อที่สามค่ะ มุม บี เอ็กซ์ แอล มีขนาดเท่าใด บี เอ็กซ์ แอล นะคะ นี่ค่ะ คือมุมนี้ เมื่อมุม บี เอ็กซ์ แอล อยู่ตรงนี้นะคะ แสดงว่ามันติดกับเส้นตัดขวางเส้นนี้ค่ะ เขาให้เราดูเส้นตัดขวางเส้นตรง อี เอฟ ค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันเป็นมุมแย้งกับมุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศามุมนี้ เราก็สามารถตอบได้เลยว่ามุม บี เอ็กซ์ แอล นั้นมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา และเราก็นำคำตอบนี้ไปตอบในข้อที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือมุม บี เอ็กซ์ แอล กับมุมอะไรเอ่ยที่เป็นมุมแย้งกัน มุมนี้นะคะ นั่นก็มีชื่อว่า จี แอล เอ็กซ์ ค่ะ ข้อที่หกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักเรียนดูเป็นแล้วก็ไม่งงกับเส้นตัดขวาง บทนี้ก็คือไม่ยากเลยนะคะ เหลือข้อที่เจ็ดค่ะ ให้นักเรียนลองไปทำเองนะคะ วันนี้เราก็จะทำทั้งหมดสองหน้า คือหน้าสี่สิบหก และหน้าสี่สิบเจ็ดค่ะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปก็คือสมบัติของเส้นขนานที่บอกว่า ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันค่ะ แล้วพบกันใหม่กับวิชาคณิตศาสตร์ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ